สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่กำลังติดตามรับชมช่อง Jr. Channel นะครับช่องหวยฟรี วันนี้เราก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับผมกับการคิดคำนวณสูตรหวยรัฐบาลนะครับ สำหรับคลิปนี้จะเป็นสูตรหลักสิบบนนะครับ เราจะมาตามต่อกับสูตรหลักสิบบนนะครับหนึ่งสูตรเก่าที่เข้ามานะครับแล้วก็จะมีสูตรใหม่อีกหนึ่งสูตรนะครับมาเทียบชนสองสูตรนะครับ อันนี้จะเป็นสูตรเก่านะครับสูตรเก่าที่เข้ามาจากงวดที่แล้วนะครับ งวดที่แล้วเราลงไว้นะครับเทียบชนกับอีกหนึ่งสูตรนะครับแต่ผลปรากฏว่า อีกหนึ่งสูตรผิดนะครับ สูตรนี้เข้ามานะครับงวดที่แล้วเทียบชนกันชนกันที่เลขห้าเลขสี่เลขเจ็ดเลขแปดนะครับแต่ตัวที่มาคือเลขหกนะครับ ผลรางวัลที่ออกแปด หกเจ็ดนะครับหลักสิบบนคือเลขหกนะครับ สูตรที่มาเทียบชนผิดนะครับ แต่ว่าสูตรนี้เข้ามาเดี๋ยวเรามาตามนะครับงวดนี้ ว่าจะได้ตัวไหนนะครับแล้วก็จะมีสูตรใหม่นะครับมาเทียบชนให้นะครับ งวดนี้ชนกันสองตัวนะครับ สองสูตรนี้เทียบชนกันแล้วชนกันสองตัว แต่ก่อนอื่นก็ต้องย้ำเตือนกันก่อนนะครับสูตรที่นำมาลงก็เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับเป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น ท่านผู้ชมก็โปรดใช้วิจารณญาณนะครับในการรับชมหรือว่าในการตัดสินใจนะครับถ้าจะนำไปใช้ เพราะว่าสูตรก็มีเข้ามีหลุดนะครับสูตรก็คือการคิดคำนวณย้อนหลังนะครับเป็นเพียงหลักสถิติ อนาคตนี่เราต้องมาลุ้นนะครับว่ามันจะเป็นไปตามสูตรที่เราคิดคำนวณมาหรือไม่นะครับรับชมและถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ แล้วอย่าลืมกด กระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับเวลาลงคลิปใหม่ๆไปก็จะได้ไม่พลาดนะครับการแจ้งเตือนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับดูต่อเลยนะครับสูตรนี้สถิติ ก็ยังไม่หลุดนะครับเป็นตัวเลขห้าตัวนะครับอาจจะเยอะนิดนึงแต่เราก็ไม่ได้เอาทั้งหมดนะครับเราก็เอามาเทียบชนเอานะครับ เราก็เลือกเอาตัวชนนะครับแต่ตัวตัวชนผิดก็ก็คือผิดนะครับเพราะว่าเราไม่ได้เลือกเอาทั้งหมด สูตรนี้งวดแรกที่ลงจากงวดที่หนึ่งกุมภานะครับเข้ามาหนึ่ง สอง สาม สี่นะครับสี่งวด ของงวดนี้นะครับเรามาดูของงวดนี้เลยนะครับ เจ็ดบวกเจ็ดนะครับเป็นสิบสี่ สิบสี่บวกแปดเป็นยี่สิบสอง ยี่สิบสองบวกเก้าเป็นสามสิบเอ็ดนะครับได้เลขหนึ่ง ได้เลขหนึ่งแล้วก็ตัวแรกลบหนึ่งนะครับตัวแรกลบหนึ่ง ลบหนึ่งก็จะเหลือศูนย์นะครับได้เลขศูนย์ แล้วก็บวกสอง ได้เลขสอง บวกหนึ่งได้เลขสามนะครับแล้วก็บวกหนึ่งนะครับได้เลขสี่ งวดนี้นะครับหนึ่งศูนย์สองสามสี่นะครับหนึ่งศูนย์สองสามสี่นะครับ ตำแหน่งของสูตรนะครับที่เราเอามาใช้บวกกันนะครับก็จะเป็น หลักพันคูณด้วยสองหรือว่าบวกกันสองครั้งนะครับหลักพันแล้วก็บวกด้วยหลักร้อยบน แล้วก็มาบวกด้วยหลักหน่วยของเลขท้ายครั้งที่หนึ่งนะครับ ตำแหน่งของสูตรนะครับท่านผู้ชมมีเวลาก็ลองคิดคำนวณดูนะครับทีนี้เรามาดูสูตรที่สองนะครับที่เอามาเทียบชน สูตรนี้เป็นสูตรใหม่นะครับ เข้ามาทีหลังนะครับสถิติ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า เก้า งวดติดนะครับ สูตรนี้เข้ามาก่อนนะครับสูตรเก่านี้เข้ามาก่อนแต่ว่าสูตรใหม่นี้เข้ามาจากงวดที่ออกเจ็ดหกหนึ่งนะครับเดี๋ยวเรามาเทียบชนจากงวดที่ออกเจ็ดหกหนึ่งนะครับ คร่าวๆนะครับห้าบวกห้าเป็นสิบนะครับสิบบวกเจ็ดเป็นสิบเจ็ด สิบเจ็ดบวกสามเป็นยี่สิบ ได้เลขศูนย์แล้วก็เพิ่มไปทีละสามแต้มนะครับสูตรนี้ศูนย์ สาม หก เก้า สองนะครับผลรางวัลที่ออกเจ็ดหกหนึ่งนะครับหลักสิบคือเลขหก บวกกันแล้วได้เก้า สอง ห้า แปด หนึ่งนะครับ ผลรางวัลที่ออกสอง ห้า แปดนะครับ หลักสิบนะครับเลขห้า บวกกันแล้วนะครับได้สาม หก เก้า สอง ห้านะครับ ผลรางวัลที่ออกสอง สาม ห้า สาม ห้านะครับหลักสิบคือเลขสาม งวดต่อมานะครับบวกกันแล้วได้เจ็ด ศูนย์ สาม หก เก้านะครับผลรางวัลที่ออกศูนย์ หก แปด หลักสิบนะครับตัวที่เข้ามาคือเลขหก บวกกันแล้วได้สอง ห้า แปด หนึ่ง สี่นะครับออกหนึ่ง ห้า เก้า หลักสิบนะครับเลขห้า สองบวกสองเป็นสี่ สี่บวกหกเป็นสิบ สิบบวกหนึ่งเป็นสิบเอ็ดนะครับได้เลขหนึ่ง หนึ่ง สี่ เจ็ด ศูนย์ สามนะครับนะครับออกสาม ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ แปดหลักสิบนะครับคือเลขศูนย์ ศูนย์บวกศูนย์บวกหนึ่งบวกแปดได้เก้านะครับเก้า สอง ห้า แปด หนึ่งผลรางวัลที่ออกห้า เก้า เจ็ดนะครับหลักสิบนะครับเลขเก้า เจ็ดบวกเจ็ดเป็นสิบสี่ สิบสี่บวกห้าเป็นสิบเก้า สิบเก้าบวกเก้าเป็นยี่สิบแปดนะครับได้เลขแปด แปด หนึ่ง สี่ เจ็ด ศูนย์นะครับออกเก้า ศูนย์ ห้าหลักสิบนะครับตัวที่เข้ามาคือเลขศูนย์ เจ็ดบวกเจ็ดเป็นสิบสี่ สิบสี่บวกสี่เป็นสิบแปดนะครับสิบแปดมาบวกเก้าเป็นยี่สิบเจ็ดได้เลขเจ็ดนะครับเจ็ดศูนย์สามหกเก้านะครับผลรางวัลที่ออก แปดหกเจ็ดนะครับแปดหกเจ็ดตัวที่เข้ามา เลขหกนะครับ หลักสิบนะครับ อันนี้เป็นสถิตินะครับที่ผ่านมาเป็นสูตรใหม่นะครับเป็นสูตรใหม่ เรามาดูของงวดนี้นะครับ สามบวกสามเป็นหกนะครับหกบวกห้าเป็นสิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกแปดเป็นสิบเก้านะครับได้เลขเก้า เก้า สอง ห้า แปด หนึ่งนะครับทั้งหมดห้าตัวนะครับ หนึ่งเมษายน หกห้านะครับเรามารอลุ้นนะครับว่าสูตรนี้นะครับหลักสิบบนนะครับจะเดินต่อหรือไม่นะครับถ้าเราเอาสองเดี๋ยว ลืมครับลืมโทษที ตำแหน่งของสูตรนะครับตำแหน่งของสูตรก็จะเป็นหลักหน่วยล่างคูณสองหรือว่าบวกกันสองครั้งนะครับหลักหน่วยล่าง แล้วก็บวกด้วยหลักหน่วยเลขหน้าครั้งที่สองหลักสิบของเลขท้ายครั้งที่สองนะครับ ตำแหน่งของสูตรนะครับ ถ้าเรามาเทียบชนนะครับทั้งสองสูตรทั้งสองสูตรจากงวดที่ออก เจ็ดหกหนึ่งนะครับ งวดแรกก็จะชนกันที่เลขหกตัวเดียวนะครับชนกันที่เลขหกตัวเดียว เข้ามานะครับ งวดแรกสองสูตร ยังไม่ผิดนะครับตัวชนก็จะไม่ผิด งวดที่สองชนกันห้ากับแปดนะครับออกห้าแปดนะครับหลักสิบตัวที่เข้ามาคือเลขห้า งวดต่อมานะครับชนกันสามกับสองนะครับออกสอง สาม ห้า หลักสิบนะครับเลขสาม งวดนี้ชนกันสามตัวนะครับเจ็ด หก เก้าผลรางวัลที่ออกศูนย์ หก แปดนะครับ ตัวที่เข้ามาคือเลขหก งวดนี้ชนกันห้า แปด สี่นะครับออกหนึ่ง ห้า เก้านะครับตัวที่เข้ามาหลักสิบนะครับคือเลขห้า วันนี้ชนกันสามตัวนะครับสองโทษทีหนึ่งศูนย์สามนะครับออกสามศูนย์แปด หลักสิบนะครับตัวที่เข้ามา เลขศูนย์ วันนี้ก็สามตัวนะครับชนกันเก้าสองหนึ่งนะครับออกห้าเก้าเจ็ดนะครับตัวที่เข้ามาคือเลขเก้า วันนี้ชนกันสามตัวนะครับแปดเจ็ดศูนย์นะครับออกเก้าศูนย์ห้า หลักสิบนะครับที่เข้ามา แล้วก็ของงวดที่ผ่านมาชนกันที่เจ็ดกับหกนะครับออกหกเจ็ดนะครับตัวที่เข้ามาหลักสิบ ของงวดนี้เรามาดูตัวชนนะครับ ตัวที่ชนนะครับ เลขหนึ่งนะครับเลขหนึ่งมีนะครับเลขหนึ่งสองสูตร เลขศูนย์ไม่มีมีเลขสอง เลขสามไม่มีเลขสี่ไม่มีนะครับชนกันที่เลขหนึ่งกับเลขสองนะครับ ของงวดนี้นะครับทั้งสองสูตรชนกันที่ เลขหนึ่งกับเลขสองนะครับหลักสิบบนนะครับหลักสิบบน ท่านผู้ชมคิดว่า ความน่าจะเป็นนะครับจะเป็นไปตามนี้หรือไม่นะครับชนกันสองตัวนะครับงวดนี้หนึ่งกับสองนะครับ เรามารอลุ้นนะครับหนึ่งเมษายน หกห้านะครับตัวไหนจะมานะครับ ในตำแหน่งของหลักสิบบนนะครับเป็นสูตรหลักสิบบน หลักสิบบนที่เข้ามาก็หมดนะครับมีอยู่สามสูตรนะครับหลักสิบบนที่เข้ามา ก็ลงให้ครบนะครับลงให้ครบหมดแล้วนะครับหลักสิบบนนะครับที่เข้ามา สองสูตรนี้ลงไปก่อนหน้านี้นะครับสองสูตรนี้สูตรนี้เข้าตรงมาลงให้เป็นคลิปแรกนะครับเป็น วันหวยออกนะครับ แล้วก็สูตรนี้นะครับลงไปเมื่อวานนะครับ แล้วก็วันนี้นะครับคลิปนี้ สูตรนี้นะครับสูตรนี้กับกับสูตรใหม่นะครับ ก็เหลือก็จะเป็นหลักหน่วยนะครับหลักหน่วยหลักหน่วยงวดนี้น่าสนใจนะครับ สูตรเก่าทั้งหมดนะครับสูตรเก่าทั้งหมดตัวเลขตรงกันนะครับงวดนี้เดี๋ยวจะลงให้ดูนะครับ ขอเวลานิดนึงนะครับผม เดี๋ยวจะลงหลักหน่วยให้ก็จะจับคู่ให้ดูนะครับกับ หลักสิบสูตรนี้แล้วก็ ตัดแต้มรวมนะครับ ก็ลองพิจารณาดูก่อนนะครับผม ถึงความน่าจะเป็นนะครับมันจะเป็นไปตามสูตรหรือไม่นะครับท่านผู้ชมก็ต้อง มีสติและวิจารณญาณนะครับในการรับชมนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมนะครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ